สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของการให้สัมภาษณ์ในรายการโทรทัศน์ของรัสเซียนะครับผมตัวของเขาเองนี้เนี่ยเป็นถึงสสของรัสเซียเลยนะครับนั่นก็คือตัวของดิมิทรี แซปลินนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมยังเป็นรองบอสใหญ่ของ Defense Committee ด้วยนะครับก็คือถือได้ว่าเป็นหนึ่งคนที่มีอิทธิพลในรัสเซียมากๆซึ่งการที่เขามาออกรายการตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมเขาได้พูดถึงการปฏิรูปรัสเซียและแนวทางของรัสเซียที่รัสเซียเนี่ยจะไปต่อเลยนะครับผมบอกกันเลยว่าฟังดูแล้วเนี่ย ไม่น่าที่จะแบบสงบสุขได้เลยแหละครับโลกนี้เนี่ยนะครับผมจากโลกที่สงบสุขมานานดูเหมือนว่ามันกำลังจะเกิด Arms Race ครั้งใหม่แล้วหรือเปล่านะครับหรืออาจจะเกิดเป็น conflict ลุกลามไปเป็นสงครามที่ลุกลามไปทั่วโลกได้เลยนะครับฟังจากคำพูดของเขาเนี่ยเรามาลองฟังดีกว่านะครับผมว่าตัวของดิมิทรี แซปลินเนี่ยนะครับเขาได้พูดอะไรในตอนที่เขาได้ไปออกทีวีมาบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับผมเขาได้พูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยสงครามที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเกิดหรอกแต่มันเกิดมา สามสิบ ปีแล้วนะครับนับตั้งแต่การล่มสลายของสหภาพโซเวียตและโซเวียตได้แตกออกเปรียบเสมือนดินแดนของรัสเซียได้เสียออกไปนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของสงครามแล้วนะครับรัสเซียเองเนี่ยต้องการจะได้ความยิ่งใหญ่ในอดีตคืนมาต่อจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการบอกอีกว่ารัสเซียเองเนี่ยจริงๆก็พยายามจะทำตามกติกาโลกแล้วแต่พวกตะวันตกเนี่ยมันมาแทรกแซงเยอะมันขี้โกงก็เลยจำเป็นต้องออกมาในรูปแบบของสงครามแบบนี้ฟังมาถึงตรงนี้เองเนี่ยอาจจะพอคุ้นหูคุ้นตาถูกไหมไอ้เรื่องประมาณนี้เราเคยได้ยินกันมาอยู่แล้วแต่ลองฟังสิ่งที่ตัวของแซปลินพูดต่อจากนี้นะครับมันดูไม่ได้แบบไปทางที่แบบว่าจะมาเวที่สงบสุขได้เลยครับตัวของดิมิทรี แซปลินได้บอกว่ารัสเซียเองเนี่ยจำเป็นจะต้องปฏิรูปอุตสาหกรรมทั้งหมดครับทำไมอย่างนั้นเหรอก็เพื่อสนับสนุนสงครามยังไงเลยครับผมตอนนี้เนี่ยรัสเซียได้ค้นพบปัญหาแล้วนะครับว่ารัสเซียเนี่ยขาดการสนับสนุนจากนานาชาติถูกไหมทางยูเครนเองเนี่ยมีประเทศมากมายมาสนับสนุนนะครับผมและการขาดการสนับสนุนเนี่ยทำให้รัสเซียนั้นขาดแคลนอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆตั้งแต่สหภาพโซเวียตล่มสลายเนี่ยการผลิตอาวุธของรัสเซียเนี่ยย่ำแย่ลงสุดๆเลยผมเองได้เคยทำคลิปเรื่องนี้ไปแล้วนะครับพอถูกตัดขาดออกไปเนี่ยนะครับผมจากยูเครนหรือว่าสูญเสียส่วนต่างๆที่เป็นส่วนสำคัญไปเนี่ยคาซัคสถานอะไรนู่นนี่นั่นก็ทำให้การผลิตอาวุธต่างๆหรือว่าการที่จะมีงบมาพัฒนาอาวุธมีงบในการทำให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยมาสร้างอาวุธใหม่ๆได้อะมันก็ลดลงเป็นอย่างมากนะครับผมแล้วก็ต้องใช้แบบยุทโธปกรณ์หรือว่าอุปกรณ์ผลิตที่มาจากทางฝั่งตะวันตกพอถูก sanction แบบนี้เนี่ยก็ทำให้ขาดแคลนแล้วก็ไม่สามารถผลิตใหม่ได้เลยนะครับและแผนการปฏิรูปในครั้งนี้นะครับผมก็ดูเหมือนว่าจะทำให้รัสเซียเองเนี่ยพึ่งพาตัวเองได้ในด้านอาวุธนะครับทำให้เหมือนส่งอาวุธไปให้ทหารแนวหน้าได้อย่างไม่ขาดแคลนไม่ว่าจะเป็นกระสุนปืนเองก็ตามจรวดหรือว่ากระสุนมอร์ท่ากระสุนปืนคกต่างๆเนี่ยนะครับผมก็จะถูกส่งมาเรื่อยๆนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมเขาก็ยังบอกอีกว่าเราจะต้องปฏิรูปสื่อนะครับผมไม่ต้องแล้วนะครับที่จะแบบว่าเฮ้ยต้องปล่อยทุกคนพูดอะไรก็ได้เราต้องไม่กลัวที่จะเซ็นเซอร์สื่อนะครับนี่คือสิ่งที่เขาบอกออกมา นอกจากนี้เองเนี่ยก็ต้องมีการปฏิรูปกองทัพด้วยนะครับเพราะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเรามีจุดอ่อนมากมายสงครามในยูเครนเนี่ยฟังดูแล้วเหมือนเป็นการทดสอบด้วยซ้ำไปว่ากองทัพรัสเซียณปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับและดูเหมือนว่าหลังจากไม่ได้รบมานานที่เป็นการรบแบบเต็มรูปแบบเนี่ยมันก็จะเห็นได้เลยว่าพอไม่ได้รบนานๆเนี่ยระบบต่างๆมันก็ย่ำแย่ลงถูกไหมมันมีจุดอ่อนมากมายและเขาบอกว่าเราเนี่ยต้องกล้าที่จะเปิดใจพูดถึงเรื่องนี้และปฏิรูปแก้ไขมันใหม่ซะทำให้กองทัพรัสเซียเนี่ยยิ่งใหญ่อีกครั้งนะครับนอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับด้วยว่าเราเนี่ยขาดแคลนวัสดุอุปกรณ์จริงๆเพราะฉะนั้นเราควรจะมาตั้งรับอย่างเหนียวแน่นดีกว่านะครับในดินแดนที่มีอยู่ในตอนนี้แล้วจากนั้นเนี่ยพอแก้ปัญหาต่างๆได้อาจจะค่อยไปลุยต่อนะครับและนอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็ยังมีการทิ้งท้ายอีกว่าเราต้องแน่ใจนะครับว่าไอ้กำลังสำรองที่เรียกมาเนี่ยได้รับการฝึกที่ดีมีความพร้อมก่อนที่จะส่งไปรบไม่ใช่ว่าโอ๊ยเกณฑ์มาแล้วเนี่ยส่งไปรบเหมือนปัจจุบันนี้เลยรัสเซียเองกำลังเรียนรู้จากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นแล้วนะครับผมแต่จะแก้ไขได้หรือไม่เนี่ยคงต้องรอติดตามชมกันนะครับนี่เป็นเรื่องที่ทางสสพูดมาเองเลยนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยยังเป็นรอง chairman ของตัวของไอ้ Defense Committee ด้วยถูกไหมก็ถือได้ว่ามีวงในอ่ะแล้วก็มีอิทธิพลในการที่จะช่วยดูแลเรื่องนโยบายต่างๆได้ผมคิดว่าจริงๆแล้วคงไม่ใช่แค่เขาหรอกนะครับสมมติคนฝั่งรัสเซียเนี่ยเห็นว่ากองทัพเรามีปัญหาขนาดนี้เขาก็คงต้องอยากจะแก้ไขปัญหาบ้างเลยครับผมไม่อย่างนั้นเนี่ยกองทัพจะอยู่ยังไงเลยครับผมก็คิดว่าตรงนี้เองเนี่ยก็คงจะมีการแก้ไขขึ้นมานั่นแหละแต่เดี๋ยวคงต้องรอดูกันว่าจะแก้ไขออกมาเนี่ยได้ดีขนาดไหนและทันเวลาไหมนะครับสงครามนี้ตอนแรกทำท่าว่าจะจบเร็วนะครับแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เองเนี่ยมันอยู่จุดหัวเลี้ยวหัวต่อมากๆและดูยังไม่มีทีท่าว่าจะจบเลยมีแต่จะทวีความรุนแรงขึ้นเท่านั้นก็หวังว่าให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยหาข้อสรุปได้โดยเร็วนะครับผมอย่าให้มันลุกลามจนกลายเป็นสงครามที่มีแนวรบมากกว่าที่ยูเครนเลยนะเดี๋ยวมันจะลุกลามไปอีกจนกลายเป็นสงครามโลกเราเองก็คงอยากจะได้โลกที่สันติโลกที่สงบสุขนะครับผมทุกคนก็ช่วยกันภาวนาด้วยละกันนะครับไม่ว่าคุณจะเชียร์ฝั่งไหนก็ตามยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Politic World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยวันนี้ลาแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World นะครับ